นี่เป็นมะม่วงค่ะมะม่วงเบาเดี๋ยวจะแกะให้ดูมะม่วงเบา <laughs> พี่น้องจ๋า ไปรษณีย์มาส่งของให้ข่อยผัวข่อยเลยรับ <laughs> ของใครคะ C'est qui?
C'est qui? C'est le facteur.
C'est facteur pour qui?
Ça, c'est pour Madame Duane.
<laughs> มาดามเดือน พี่น้องข่อยสั่งอันผักไทยเฮาจ้ะนี่ค่ะ คนไทยในปารีสเพิ่นมาขายของไทย
Oui, il y a des beaux.
มีอะไรมั่งนะ อูวิดิผัว ให้ป๊าป๊าเปิดให้ดูซินี่โอ้นี่ค่ะ
Merci.
สาวเดือนสั่งกับเจ้านี้เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะคะ มีชื่อว่าอะไรเจ้านี้เขาส่งในฝรั่งเศสได้จ้ะเด้อบ่ได้ส่งนอกประเทศเด้อนี่ค่ะ อันนี้ส่งธรรมดาค่ะ สาวเดือนสั่งอะไรมั่งมาดูกันเนาะมาเบิ่งค่ะพี่น้องว่าสาวเดือนสั่งอหย่างมาแน่ คุณน้อยจะเอาอะไร คุณน้อยอยากได้อะไร โอเค มาดูซิสาวเดือนสั่งอะไรนะ นี่แบบไก่แบบนี้เว้ย เอามาไก่ มีดที่แม่นี่ไหม ต้อง ทำมาเบิ่งใกล้ๆกันดูจ้ามีหยังไปได้อีหยังแม่ ไปสั่งอันสตอ <laughs> สตอพี่น้องสั่งสตอทางไกลนี่ค่ะ อันนี้เป็นมะม่วงค่ะมะม่วงเบาเดี๋ยวจะแกะให้ดูมะม่วงเบา ม่วงเบาไทย13 ยูโรค่ะเพราะซื้อเด้อนี่ มะม่วงเบา แล้วก็ กระถินค่ะ
Les haricots.
เพราะว่าอยู่ร้านไทยบ่มีค่ะอยู่นี่ก็เลยต้องสั่งมาจากคนไทยปารีสสั่งมา มะเขือ มะเขือเหลือง นี่ <laughs> ภูมิใจเสนอสตอ สตอสตอ ไม่มีอะไรแล้วค่ะขอบคุณค่ะ Finish.